สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หายกันไปสองอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามัวแต่ไปเคลียร์งานก่อนที่จะเขาเรียกว่าล็อกดาวน์ไหมก็ล็อกดาวน์เนาะก็อยู่บ้านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับพริมเยอะมาก ก็เลยพยายามหาวิธี ให้พริมกินผักฮะ สุดท้ายแล้วมาเจอวิธีก็คือทำน้ำผักผลไม้ปั่นใช่ไหมสำหรับใครที่ว่างๆอยู่บ้าน work from home นะครับ ก็ลองทำให้ลูกๆทานได้นะ ผมจะบอกว่ามันทำให้ผมเบาใจขึ้นเยอะเลยนะ ว่าลูกได้กินผักบ้างอะวันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปดังนั้นเนี่ยเราทำอาหารคาวอีกหนึ่งอย่าง เพราะว่าเราจะใช้เครื่องปั่นเนี่ยเอามาทำซุปดอกกะหล่ำด้วยอีกอันหนึ่งนะให้พริมเป็นคนทำมันง่ายมากเพราะว่าเครื่องมันสามารถต้มปั่นอะไรให้เสร็จได้เลยนะฮะ ไปทำกันดีกว่าไป อันนี้คือผลไม้ที่เมื่อกี้เราหั่นแล้วก็ไปแช่แข็งมา อันนี้ก็เอาออกมาให้มันคลายเย็นสักนิดนึงนะครับ จะได้ปั่นง่ายหน่อย เราไม่ใส่น้ำแข็งเลยนะ เราใส่แต่ผลไม้นะ อันนี้ก็คือแอปเปิลนะครับ และอันนี้ส้มแมนดารินนะ จะใช้ส้มอะไรที่มันรสชาติเข้มแล้วก็เปรี้ยวก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่คือสาลี่ อันนี้ก็แช่เย็นเหมือนกันนะ แล้วก็มีโยเกิร์ต อันนี้ใช้รสน้ำผึ้งเพิ่มน้ำนิดหน่อยครับ จะได้ปั่นไปนะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะที่ไม่ต้องใช้น้ำเชื่อมนะ ผมใช้น้ำผสมกับน้ำผึ้งนะ มันก็เร็วด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ มาใส่กันดีกว่า สาลี่หมดเลย เดี๋ยวนี้เคลหาซื้อได้เยอะมากนะครับ มีฟาร์มที่แบบว่าปลูกด้วยแสง แอล อี ดี แล้วก็คุมเรื่องปุ๋ยนะ ทำให้มันออกมาเนี่ยสวยงามแล้วก็มีผลผลิตดีๆทั้งปีเนาะ เสียดายวันนี้ไม่มีสับปะรดเพราะว่าสำหรับใครที่ทานผักไม่เก่งนะใส่สับปะรดเข้าไปเนี่ยกลบกลิ่นเคลไปเนี่ยหมดเลยอะ เดี๋ยวเราปิดฝานะอย่างที่บอกไปเครื่องนี้มันสามารถทำให้เป็นสุญญากาศได้นะข้อดีของการทำสุญญากาศเนี่ยเนื้อเราจะไม่โดนอากาศฟองเข้าไปเพราะไม่มีอากาศข้างในใช่ไหมหนึ่งนะฮะสองมันทำให้รักษารสชาติแล้วก็รักษาคุณค่าทางอาหารได้ดี ตอนนี้ไม่มีอากาศแล้วนะครับเราก็เลือกโหมดทำสมูทตี้ได้เลย แล้วก็กดเลยจ้าฮึบ เรียบร้อยแล้วชึบแล้วเราก็ กดเอาอากาศออก ไปเทกันดีกว่าครับ
อร่อยมาก
จริงหรือเปล่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติตอนแรกๆมันจะรสชาติเป็นแบบหวานๆก่อน แล้วตอนหลังมันก็จะเป็นรสชาติแบบอร่อยอร่อยขึ้นมา
อร่อยเลยคราวนี้ อันนี้คือได้ไฟเบอร์แล้วก็ได้ประโยชน์เต็มๆเนาะเดี๋ยวทำซุปต่อเป็นซุปร้อนนะซุปดอกกระหล่ำ ง่ายมากครับเพราะใช้เครื่องนี้เหมือนกันนะ อันนี้แถมทริคนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าเวลาจะล้างเครื่องปั่นให้สะอาดเนี่ยทำไงบางคนก็ล้วงเข้าไปในใบมีดเนาะจริงๆแล้วเนี่ยใส่น้ำยาล้างจานไปนะครับใส่น้ำประมาณนี้นะเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆมันจะมีระบบที่ ช่วยล้างอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ใช้รุ่นที่แบบยังไม่มีระบบนี้นะก็กดปั่นธรรมดาให้มันล้างก็ได้ฮะดูดูดูอันนี้ เดี๋ยวมันสะอาดเองดีที่สุด เต็มทำหน้าเหมือนเครื่องปั่นดิ ไงเรียบร้อยดูความสะอาดเป็นไงสะอาดแล้วแค่เอาไปเขย่าเขย่าน้ำนะเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอาไปล้างนะครับ หั่นสัก แล้วก็หั่นครึ่งอีกหั่นเต๋าไปเลยครับ ใส่เข้าไป แล้วก็มีเกลือพริกไทยขาวเวลาทำซุปขาวผมใช้พริกไทยขาวนะ แล้วก็มี bay leaf อีกอันหนึ่งสุดท้ายใส่ไทม์พวกนี้เป็น herb แห้งนะมันก็จะมันก็จะติดนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเราจะไปกรองอีกรอบนึงจะได้ออกมาเป็นซุปเนียนๆนะฮะ นี่ซุปที่ดีมันต้องเป็นแบบในรูปเมื่อกี้นะครับคือเขาเรียก velvety เนาะคือ
ยังไม่ได้ลองชิมเลยนะคะ
<laughs> มันจะต้องซดง่ายแต่ก็ยังมีความข้นอยู่อันนี้
ใช่
คือซุปดอกกระหล่ำนะ
ร้อนมากเลยค่ะ
เอาเหรอเอาเป่าก่อนเป่าก่อน
อร่อยรสชาติดี
อ่าเราก็ทำง่ายมากเลยนะครับหายกันไปสองอาทิตย์นะครับเพราะว่าแอบไปไปเคลียร์งานนะครับก่อนที่เราจะล็อกดาวน์ที่พูดไว้เนาะตอนนี้เนี่ยก็เลยอยากหาเมนูง่ายๆมาครับให้ทำแล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็ต้องมีประโยชน์ด้วยสองอันนี้วันนี้ขอขอรวมเป็นชวนลูกเข้าครัว
ใช่
episode เครื่องปั่น special เราก็ให้ทั้งหนึ่งคือน้ำผักผลไม้ kale เนาะอันนี้มีประโยชน์มากแล้วก็เด็กๆทานง่ายนะครับอีกอันนึงก็คือซุปดอกกระหล่ำอันนี้ก็มีประโยชน์มากเหมือนกันเป็นผักสีขาวเนาะซึ่งให้วิตามินเกลือแร่อีกแบบหนึ่งนะฮะก็อยากให้ลองไปทำตามมาดูครับถ้าใครมีเครื่องถ้าไม่มีนะใช้ต้มเอาก็ได้นะครับแล้วก็เครื่องปั่นธรรมดาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะรับรองได้ว่าสำหรับคนที่กังวลเรื่องลูกที่ไม่กินผักก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับจะบอกว่าเหมือนเหมือนป๊าป๊าเจอทองอะลูกว่าให้ลูกพยายามกินอาหารมาประมาณกินผักประมาณ สี่ห้า ปีอะสุดท้ายแล้วเจอแล้วครับว่าทำอะไรแล้วกินได้แค่นี้ก็ปลื้มแล้วครับยังไงถ้าอยากพูดคุยพวกเรานะครับสามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะอยากได้เมนูไหนนะอยากให้พวกเราไปทำอะไรนะครับสนับสนุนพวกเราด้วยเนาะคลิกไลค์กดแชร์นะบ๊ายบายคร
อย่าลืมกดไลค์ กัดแชร์
บ
กด subscribe นะคะ
เดี๋ยวเราจะพยายามทำคอนเทนต์
แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
เดี๋ยวเราจะพยายามทำคอนเทนต์ที่เป็นอะไรเกี่ยวกับทำอาหารที่บ้าน work from home กันนะครับเนาะทุกคนจะได้ทำตามได้แล้วก็จะได้ช่วยชาติอยู่บ้านกันอย่างมีความสุขนะ Stay safe ครับทุกคนบ๊ายบายครับ